อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน ม็อกบัก part สามนะครับผมอ่า นี่ก็มาลงกัน แม่อยู่กันในรอบที่สามแล้วรู้สึกวันนี้จะลงได้แค่สามรอบแล้วเนี่ยช่วงนี้ เพราะว่าหมา สายย้วยเนี่ยก็คือตัวแท้งมันผมนั่นเองหลุดออกไปเนี่ยไม่ใช่หลุดสิคือเขาไม่ว่างลงเนี่ย เขาก็เลย ขอ ขอตัวนะออก ออกไปก่อนเนี่ย ซึ่งตัวแทงก็เหลือแค่ผม เอ้าเฮ้ย โอ้ยงานงอกแล้วร่างทองใช้ไม่ได้เนี่ย ลดควบเลยอะ เลือดเรา เห็นไหมอะ นี่ในกรณีที่เป็น Advanced Mode คือคือบอสตัวนี้มันมันจะเป็นบั๊กสองอย่างอะคือ คือบางทีอะมันอาจจะตบเข้าเราเข้าเราแรงนะแบบตบเราแบบว่าตามปกติอะ damage ตามปกติ แต่บางทีมันก็ตบเข้าแบบ damage ตอนเปิดเกาะทองอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นเป็นอะไร บางทีตบแรงบางทีตบ ตบเบาอะไรเงี้ย <laughs> ขออภัยด้วยฮะ เมื่อกี้ลมลมตีขึ้น <laughs> เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยแหละ ว่าแต่แต่รู้สึกอันอันนี้มันมันจะไม่มีตบเบาเลยเนี่ยมันตบแรงอย่างเดียวเลยเนี่ยดูดิ โอ้ ปกติถ้ามันตบประมาณเกาะทองมันก็อยู่ประมาณสี่สิบกว่านี่เก้าสิบเลย เก้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยอุ้ยเฟสเข้าอีกแล้ว เก้า ช่างมันนะไม่เป็นไร เราจะมาเล่นก่อนแล้วกัน ไปเร็วๆดิเฮ้ย <laughs> ตอนนี้อาจจะช้านะเพราะว่า ตัวแท้งไม่อยู่ตัวหนึ่ง เออแล้วมองอีกตัวหนึ่งมันไปไหนแบงค์หน้าเหรอ อ่าตัวแท้งหลุดหายไปตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็หมาเบสเมื่อกี้เนี่ยก็หลุดไปเนี่ยซึ่ง เป็นอะไรที่เลวร้ายมาก <laughs> ไอ พี ยู นู่นก็ได้ครับ โอ้ผมไม่เป็นไรครับผมมีซับตายอยู่ครับ ไอ ไอ พี ยู นู่นก็ได้ครับอ๋อผมลืมไปผมไม่ได้เข้าสกายนี่หว่าโอ้ยกำมึน เออช่างเขาเถอะ คุณงองแงคุณไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ว้าว เห็นไหมร่างทองหมดเลยไหม โอ้คุณใส่ปีกให้ผมตายแล้ว ตายแล้ว คุณใส่ปีกก็ทำไมนะ ไม่เข้าใจเลยอะโอ้ย มอกครับถ้าคุณจะตบผมอย่างนี้คุณฆ่าผมเลยครับ <laughs> โอ้โหไม่ยั้งเลยอะ อืมอืมตบตบทีหัวบิดเลยเนี่ยกำไม่ใช่แล้ว โอ้ย เออ โดนกระทืบโอ้ย โอ้ย อ๋อเออนั่นล้มงานงอกบอสหลุดครับ เอาแล้วไงล่ะ เออไม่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 นาย ไม่นะนาย ไม่นะ เออ นั่นแหละอย่างนั้น นะอ๋อแล้วแล้วก็แล้วก็หมาคน หมาคนไหนนะที่เป็นหมาทองแล้วมาลงกับทีมเพื่อนหรือทีมในกิลด์แล้วจะแทงม็อกเนี่ย คือคุณมาถึงคุณไม่ต้องทำอะไรมาก คุณเปิดเกาะทองแล้วคุณก็วิ่งเข้าไป อย่าอย่าไปยืนอยู่ข้างหน้ามันนะ ให้เดินเข้ามาตรงใต้มันใต้คอมันตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม อ่าให้ให้เดินเข้ามาประมาณนี้มันก็จะเล็งคุณตลอด แล้วถ้าเวลาคุณคุณหลุดแบบว่า หลุดจากการแทงนะ ถ้าเพื่อนของเรายังไม่มาตีม็อก ให้คุณวิ่งออกไปสักระยะหนึ่ง แล้วคุณก็โพก นะ โพกมันโพกมันทีหนึ่งแล้วคุณก็ค่อยๆวิ่งมาข้างหน้ามันนะ วิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้ามันแล้วนึงมันก็จะก้มลงมาเอง แล้วพอพอมันก้มลงมาคุณก็ค่อยๆเดินเข้าไปใต้คอมันอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะอยู่เลยตามสบายเลย คุณนายไม่ต้องฮิวผมก็ได้นะผมมีซับตายอยู่ไม่เป็นไร ผมไม่ตายง่ายหรอก ผมเมฟกรรมไม่ใช่เหรอ ผมเมฟครับ คุณนายคุณนายพิวพวกนู้นเถอะพวกนู้นเขาจะตายกัน ขอบคุณครับ ขอแค่ก่อนนี้ผมก็พอใจแล้ว เอ้ยทำไมมันฆ่าช้าจังเลย เนี่ยเนี่ยดูเนี่ยถ้าถ้ายังยังเนี่ยเราถ้าเราหลุดเนี่ยเราก็วิ่งออกมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็โพกอ่ะทีหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเดินวิ่งเข้าไป เนี่ย ถ้าถ้ามันไม่ติดก็เอาใหม่อะ ถ้าแบบสมมติว่าคุณวิ่งเข้าไปแล้วมันยังไม่ติดแสดงว่าระยะห่างที่คุณวิ่งออกมามันมันใกล้เกิน อ่ะวิ่งเงี้ย โพกแล้วคุณก็วิ่งเข้าไป เนี่ยเห็นไหมติดละพอพอเราวิ่งหน้าติดปุ๊บอ้าว โหไม่ทันเมื่อกี้ กำเบย เมื่อกี้วิ่งวิ่งเข้าไม่ทันนะหมดแต่พูดขอโทษที กำงานงอกแล้ว ถ้าไอ้นั่นหมดเนี่ยผมแนะนำให้คุณตี อ๋อ มาแล้ว คือคือเมื่อกี้ผิดพลาดตรงหนึ่งเนี่ยคือมัวแต่พูดเนี่ยแล้วก็ มัวแต่พูดแล้วก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปตรงใต้คอมันเนี่ยเลยทำให้มันไม่ล็อกเป้าอะ มาแล้วมาแล้วเออ หมาพาราก็แทงได้นะด่านนี้ แทงได้นะแต่ว่าด่านเนี้ยตัวที่มีความใหญ่อย่างเช่นวานกุ้งไม่ก็ใบใบสันนะ จะแทงได้ง่ายกว่าเพราะว่าตัวใหญ่ตัวมันใหญ่อะแล้วแบบว่า เออยังไงดีผมจะพูดยังไงดีก็ ก็ก็มันเอาเป็นว่ามันแทงง่ายกว่าหมาแล้วกันนะ ถ้าจะแนะนำถ้าจะแนะนำหาตัวแทงในการลงด่านนี้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นวานกุ้งไม่ก็พวกวานทุกชนิดเนี่ยไม่ก็ใบใบวอ อ่ามันจะแทงได้ง่ายกว่า ถ้าถ้าคุณเล่นวิธีผมเล่นวิธีอย่างนี้แบบว่าวิ่งออกไปแล้วโพวกอย่างเงี้ยอ่าแล้วตอนที่คุณวิ่งวิ่งกลับมาเนี่ยให้กรุณา ถ้าถ้าวิ่งกลับมาแล้วแล้วแล้วแบบว่ามันมันก้มแล้วเนี่ยแบบคือมันก้มมามองคุณแล้วอ่ะให้คุณรีบวิ่งเข้าไปในใต้คอมันเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณไม่วิ่งเข้าไปในใต้คอมันมันก็จะเหมือนตอนผมเมื่อกี้ที่มัวแต่พูดอ่ะเห็นไหม อ่าถ้าคุณไม่วิ่งเข้าไปใต้คอมันคุณก็ มันมันก็จะปัดคุณออกโป๊ะทีหนึ่งแล้วสักหนึ่งมันก็จะหลุดหลุดจากการแทงเลยแล้วมันก็จะเดินเลย แล้วคุณก็จะแทงไม่ติด แล้วเมื่อกี้สวยตามสวยซ้อนนะคือ โพวกมานั่นอีกอะไรนะ โพวกมาติด เอ่อคูลดาวอีกอือหือ ก็เลยทำให้ล่าช้ามากเลยทีเดียว นะงั้นก็ขอฝากคลิปในการ ลงม็อกก็คำแนะนำ แค่นี้แล้วกันนะส่วนใครที่จะเอานำไปใช้ก็ใช้ได้นะ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับผมงั้นก็ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ